ถามเรื่องของสถานการณ์ภายในพรรคค่ะเพราะมีกระแสข่าวลือมาเยอะเหลือเกินโดยเฉพาะเกี่ยวกับตัวพี่อะค่ะ
ครับ
ที่อาจจะแบบเปลี่ยนใจโยกย้ายอะไรหรือเปล่า
เปลี่ยนใจไปไหน เราก็ยังทำพลังประชารัฐอยู่นะครับ เราเป็นเลขาพรรค นะครับ ถามว่า มีการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไหมมีการประชุมทุกวันพุธนะครับ ช่วงบ่ายที่จะไปประชุมที่สภาทุกวันพุธ การขับเคลื่อนของพรรคพลังประชารัฐก็ขับเคลื่อนแล้วก็เราลงพื้นที่ ให้กับพี่น้องสสแล้วก็อดีตผู้สมัคร นะครับ ทุกจังหวัดนะครับดังนั้นในเรื่องของพรรคไม่มีปัญหา
แสดงว่าตอนนี้คือกระแสข่าวลือที่บอกว่ามีสสหลายคนเตรียมย้ายพรรคอะไรเงี้ยไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับอยู่ด้วยกันหมด
ยังคงเดินหน้าพรรคพลังประชารัฐต่อไปโดยภายใต้ของพี่เนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงอะไรในตัวพรรคไหมคะ
คือเราต้องย้อนกลับมาดูพรรคเรากำเนิดโดยเราคือกลุ่มอนุรักษ์นิยมต้องเรียนตรงๆซึ่งผสมผสานกันนะครับจากคนจากหลายๆพรรคมาอยู่รวมกันเป็นพลังประชารัฐ นะครับตั้งแต่วันนั้นปี 61 ที่เรารวมกันซึ่งผมเองก็ดูแลรับผิดชอบ 17 จังหวัดภาคเหนือ ก็ถือว่าเราเป็นผู้บุกเบิกมาก่อน อันนั้นจนถึงวันนี้ปี 66 นี่ปี 67 แล้ว นะครับแนวการทำงานแนวการหาเสียงของพรรคพลังประชารัฐก็จะเป็นแนวเดิม นะครับที่สำคัญคือผลงานในช่วง ปี 67 เป็นต้นไปก็จะเป็นที่ประจักษ์ว่าพรรคเราที่หาเสียงไว้ นะครับเราจะนำนโยบายของพรรคมาสู่การปฏิบัติสู่พี่น้องประชาชนยังไงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะอะไรที่มันจะไปสู้เกี่ยวกับเรื่องของความคิดของคนรุ่นใหม่ที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ของเรามีอะไรที่จะไปสู้
ผมว่าประเด็นสำคัญที่สุดไม่ว่าจะเป็นนโยบายของพรรคใดก็ตามล้วนแล้วแต่ นะครับ มีวัตถุประสงค์คือต้องการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้อง ของคนไทยทั้ง 70 กว่าล้านคนให้ดีขึ้น ครับในส่วนของพรรคพลังประชารัฐเราเน้นในเรื่องคนกลุ่มคนรากหญ้า นะครับซึ่งเป็นพี่น้องประชาชนคนส่วนใหญ่ที่ยังขาดโอกาสความเหลื่อมล้ำทางสังคมยังมีเยอะ เราก็จะไปสานต่อตรงนี้ไม่ว่าเป็นเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินทำกินเรื่องแหล่งน้ำเรื่องอาชีพนะครับเราจะเดินหน้าต่อ
ท่านรัฐมนตรีขออนุญาตถามกระแสข่าวการปรับครม.นิดนึงครับเห็นว่ากระทรวงเกษตรก็ถือเป็นเป้าหมายในการปรับเพื่ออาจจะไปให้พรรคประชาธิปัตย์ตรงเนี้ย
คืออันนี้ผมก็ เอาเป็นว่าผมฟังมาจาก บุคคลที่ตัดสินใจว่าจะปรับหรือไม่ปรับก็คือไม่มีการปรับครม.ในช่วงนี้
โดยเฉพาะเก้าอี้กระทรวงเกษตร
ครับให้ฟังผม อย่าไปฟังนอกความ
โควต้าของพลังประชารัฐยังคงอยู่
ก็ยังคงเหมือนเดิมก็ยังขาดไผ่อยู่ครับ
นี้ในการปรับครั้งหน้าเราจะเสนอชื่อตรงนี้ให้ท่านนายกได้รับ
คือไม่ใช่เป็นการปรับอาจจะเพิ่มนะครับเมื่อทางพรรคแกนนำเขาพร้อมนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นโควต้าพรรคแกนนำ1ท่านแล้วก็ของเรา1ท่านนะครับ
ก็ยังเป็นชื่อคุณไผ่ลิกใช่ไหมครับ
ก็ยังเป็นคุณไผ่ลิกเหมือนเดิม
กระทรวงเดิมตามข่าวนะครับ ช่วยพาณิชย์ครับ
เหมือนเดิมทุกอย่าง อันนี้ก็ได้ ท่านหัวหน้าก็ได้สั่งการผมมาแล้วว่าให้ยืนยันเป็นไผ่เหมือนเดิม
ครับ
โอเคไหมครับ
ขอบคุณครับ
อย่าไปเชื่อใครเชื่อฉัน